นี่ฮาวหางโจเกมครับ วันนี้ก็เป็น วันพฤหัสบดีที่ 28 นะครับ เดือนกันยายน มาอยู่ที่นี่ก็ 5 วันละครับ ก็เริ่มปรับลงตัวเมื่อวาน นะฮะไปดูเทนนิส โอ้โห สนามเขานี่อลังการงานสร้างโดยเฉพาะ center court นะครับ เป็น เขาเรียกว่า Olympic center ของหางโจวนะครับ ที่ใช้พิธีเปิดพิธีปิดเป็นรูปกลีบบัว โอ้โหดีหมิงดูแล้วมันอลังการแล้วมันแข่งรายการแกรนด์สแลม ของเทนนิสได้สบายๆนะครับ มีคอร์ตอีกโอ้โหเป็น 10 คอร์ตนะครับ ศูนย์ เทนนิสกีฬาแห่งชาติของเรา ที่เมืองทองธานีว่าโอเคแล้วครับหลีหมิงมาดูนี่ได้ไปเสียดเสี้ยวนะฮะ เขาเตรียมจะจัดโอลิมปิกเกมได้สบายนะครับสำหรับหางโจวเกมนะครับ ทีนี้ เมื่อวานนี้พอไปดูเทนนิสโอ้โหมันร้อนเรากำลังแข่งยืดเยื้อหญิงคู่ครับ เวลามันไม่ได้หลีหมิงก็ต้องชิ่งเข้าสนามบอลนะครับ เมื่อวานนี้ก็นี่แหละครับ ใช้แผนที่นะฮะการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะง่าย แต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับการที่จะต้องเดินนะครับ แต่ว่าหลีหมิงจาก สนามเทนนิสเนี่ย นั่ง shuttle bus มา Main Media Center ซึ่งเป็นศูนย์รวมของ สื่อมวลชนแล้วก็มาขึ้นรถที่นี่นะครับ สนามของไทยเมื่อวานบอลไทยเตะฉางเชง Sport Center นะครับ ใกล้กับสนามมวยนะฮะหลีหมิงก็เลย มีโอกาสเข้าไปดูนะฮะเดี๋ยวเราดูเรื่อง บรรยากาศการเล่นยาวๆเลยครับนะเป็นที่ทราบกันดีก็ไม่พูดกันละว่านะครับ เรา แม่สู้ได้นะครับได้ดีทีเดียวครับนะแต่ว่าแม่ลูกรายละเอียดเหมือนที่ โค้ชระอิสระศรีทโรแล้วครับ บอกเลยครับว่าแม่มันเสียดายครับที่ไม่ได้ไปต่อ แต่ก็ไม่เสียใจกับฟอร์มของลูกทีมเล่นดีกันจริงๆนะครับ ผิดพลาด ผู้รักษาประตูของเราลูกนั้นก็ไม่ต้องไปโทษใครนะฮะเป็นต้องบอกว่า อิหร่านเนี่ยมันมีลูกจุกจิกและขาเขาเร็วนะฮะแล้วก็เขามีความเร็ว มีความเก๋ามีประสบการณ์นะฮะขณะที่ของเรานี่หลี่หมิงเนี่ยอยากจะบอกว่ามันย้อนแย้งแล้วก็ทุเรศเหลือเกินครับ กองทัพนักกีฬาไทยเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งของจำนวนปริมาณนะครับ แต่ไม่ต้องพูดถึงคุณภาพ นะฮะเยอะกว่าจีนครับ จนสีจิ้งผิงท่านประธานาธิบดีจีนนี่งงครับ บอกว่าโอ้โห กองทัพนักกีฬาไทยนี่ทำไมมันเงินมันเยอะมันไม่มีอะไรทำมาผาเล่นกันลือไลนะฮะแม่ บาดเล็บเจ็บเนื้อหลายคนบอกว่าโอ้ยมันต้องให้มาส่งมันจะต้องมีประสบการณ์นะครับ พูดอย่างนี้มันก็ใช่แต่ว่าประสบการณ์เนี่ย มันต้องดูความเหมาะสม มันต้องดู เรื่องของ คุณมาแล้วได้ประโยชน์สูงสุดไหมนะครับประสบการณ์คุณต้องไปสร้างมีขั้นมีตอนก่อนนะครับนะในระดับอาเซียนคุณต้องมีผลงานก่อนครับ นะแต่นี่เล่นแบบไม่มีผลงานไม่มีอะไรเลยครับแล้วคุณจะมาประสบการณ์ระดับเอเชียเนี่ย มันเสียดายตังค์นะครับนะประเทศไทยก็ไม่ใช่รวยนะครับมาตรฐานของกีฬาก็ไม่ใช่ระดับ top five ของเอเชียครับแต่ทำเป็นเอาเงินมาผ่านเล่น เงินเนี่ยมันต้องใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดเอาไปใช้สำหรับเก็บตัวเอาไปสร้างศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเอาไปจัดจ้างโค้ชนะครับหรือส่งเตรียมแผนแข่งขัน Masterpiece โดยเฉพาะ โอลิมปิกเกมในปีหน้าไม่ใช่มีเงินก็ผ่านมันไปใช้ให้หมดไปงบประจำปีแล้วก็มีคุณขอมานักการเมืองครอบงำไอ้คนนี้ก็มาบอกว่าบิ๊กปอนะไอ้นู่นก็มาบิ๊กโจ๊กนะบิ๊กโจ๊กเกี่ยวอะไร <laughs> ไปโยงบิ๊กโจ๊กบิ๊กข้าวต้มดีกว่านะครับนะบิ๊กก๋วยจั๊บนะบิ๊กงอบิ๊กฉอบิ๊กตอ บิ๊กโอบิ๊กนอนี่ใครว่าบิ๊กนิดนะฮะมั่วกันไปใหญ่นะก็เนี่ยครับ เล่นดีครับบอลไทยครับเห็นใจเลยฮะแล้วก็ที่ตลกร้ายก็คือครับ เราส่งนักกีฬา เอเชียนเกมเยอะสุดแต่ฟุตบอลเนี่ยนะครับดึงตัวกลับนะฮะไม่สนใจใยดีครับเหมือนกับว่าเฮ้ยมึงเล่นไปก็ตกรอบมาช่วยทีมสโมสรนะฮะตัวผู้เล่นก็น้อยอยู่แล้วครับบาดเจ็บกันไปบาดเจ็บมาเหลือ 14-15 คน แล้วมันจะไป สู่เป้าหมายได้อย่างไรครับขณะที่เกาหลีครับเห็นไหมครับ เขาเนี่ยอย่าบอกว่าฟีฟ่าเดย์นะครับเขาขอตัวมาจากสโมสรยุโรปเลยครับก็ไม่สนใจนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ฟอร์มก็จะเจอจีนในรอบรองชนะเลิศไปถึงเหรียญทองแน่นอนครับเกาหลีใต้นะฮะ ก็ฝากไว้แล้วกันครับตอนนี้มันจบไปละพูดไปแล้วหลี่หมิงก็อยากจะร้องไห้กับวงการกีฬาไทยครับมันเละเป็นโจ๊กจริงๆครับแม้จำนวนเหรียญทองเนี่ยวันเมื่อวานเราจะได้มาอีก1เหรียญทอง1เหรียญเงินจากกีฬาอย่างเขาเรียกอะไรนะ พวก ดิจิตอลนะคุณยักษ์เข้าไปปรากฏ ไปเกาะติดอยู่นะฮะก็ นะฮะก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮะกีฬา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยตัดต่อ e-sport นะครับเราได้ เหรียญทอง มาด้วยนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อเรื่อง e-sport เป็นกีฬาใหม่ที่มีแข่งขันในโอลิมปิกเกมด้วยนะครับก็ หวังว่านะครับ ในต้นปีหน้าจะเป็นการ ชิงแชมป์เอเชียที่เราผ่านการคัดเลือกแล้วเราไปเตะที่กาตาร์มีความสำคัญก็คือคัดไปโอลิมปิกเอเชียเนี่ย3ทีมครึ่ง ก็พูดตรงๆครับถ้าได้มีแผนการเตรียมทีมที่ดีแล้วก็ได้ตัวผู้เล่น ที่เป็นตัวหลักตัวจริงมีคุณภาพอย่างแท้จริงมาช่วย ทีมให้คนละทำเนี่ยนะครับลีหมิงว่าสนุกแน่ครับทีม U23 ของเราต่อกรกับยอดทีมเอเชีย นะครับได้อย่าง ไม่ขี้เหร่เลยแหละครับแล้วดีไม่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูครับต้อง ขอขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตาม ช่อง leeming Show นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้กับหลีหมิงด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรามีการชิงชัย35เหรียญทองครับกองทัพนักกีฬาไทยที่เยอะที่สุดในเอเชียนเกมครั้งนี้แม่พูดและเสียดสีประชดก็จะแดกดันก็จะหยิกให้มันเจ็บให้มันอายกันแล้วครับนะฮะ แม่ส่งกันมาได้เลอะเทอะเหลือเกินก็ของเรา ลุ้นยากครับจะมีทีเจจายอังสุธาสาวิทนักปั่น ทีมไทยนะฮะแล้วก็มีแบดมินตัน มียิงเป้าบินวูซู7เหรียญว่ายน้ำ7เหรียญจักรยาน3เหรียญเทควันโด2วอลเลย์บอลชายหาด1ขี่ม้าอีสปอร์ตโกะ ไม่ให้โกะตีผีน่ารักนะฮะนะส่วนมวยเราต่อย3รุ่นนะครับวันนี้ต้องไปดูกันนะฮะแล้วก็ เทนนิสนะครับวันนี้รอบรองชนะเลิศชายคู่นะฮะแล้วก็รอบ8เป็นคู่ผสมของเรานะฮะคู่ผสมก็จะมีลักษิกาคำขำนะฮะชายคู่ก็ ไปเชียร์กันนะครับแต่เวลามันชนกันวันนี้หลี่หมิงก็คงได้แค่สนามมวยนะฮะอ่ะขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมประจานความทุเรศทุลังของกองทัพนักกีฬาไทยวงการกีฬาไทยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะคุณตอบคำถามให้ได้สิเอาเงินไปผลาญกันทำไมพันกว่าล้านสำหรับการส่งนักกีฬา มาเยอะที่สุดแบบปริมาณเหนือคุณภาพนะฮะก็ไม่อยากจะโต้แย้งสำหรับคนบอกมันต้องส่งมาเพื่อประสบการณ์ลีมิงเนี่ยอยู่เคียงข้างนักกีฬามาตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินรางวัลที่ต้องให้นะครับแต่ถ้ามันมีหลักเกณฑ์ที่ชุยๆอย่างนี้เนี่ยลีมิงไม่เห็นด้วยนะครับอ่ะ ใครเห็นต่างอย่างสร้างสรรค์เสนอแนะมาได้นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวต้องไปใส่กางเกงก่อนเนี่ยจัดรายการเนี่ยใส่กางเกงในตัวเดียวจัด <laughs> สวัสดีครับมีความสุขกันนะใจเจียนใจเจียน